อันนี้เป็นน้องตาดำนะคะ ตัวเมียลูกแม่ดอลล่าร์นะคะ ว้าว หน้าเท่มาก จุดก็เท่นะคะ จะเป็นตัวที่จุดเยอะหน่อย แต่ว่าจุดเขากระจายสวยนะ ถือว่ากระจายสวยสม่ำเสมอ กระจายทั่วตัว โอเค ฝั่งนี้กันบ้าง ยกหางขึ้นนิดนึง โอเค หันหน้ามาหน่อย <laughs> ดูแผ่นหลัง ดูลายที่หลัง ลายที่หลัง โอ้ สวยเลย สวยเลย เหมือนเสือชีต้าเลย ดูที่ท้อง นี่ ท้องจะประมาณนี้ ให้เล่นตามสบาย กระดุกกระดิกหน่อย เดินไปเดินมาเร็วเด็กน้อย เงียบหน่อยเงียบหน่อย เงียบหน่อย ให้เดินโชว์ตัวหน่อย ไม่สนใจเลย ง่วงนอนเหรอ ยืนสวยหน่อยหน่อย สวยๆหน่อย ยืนโพสท่าสวยๆหน่อยสิ น้องหนู <laughs> โอเค อ่ะ พอแล้ว นี่ใส่หางละ ใส่หางละ ไม่สนใจเลย หันหน้ามา หันหน้ามา หันตัวมา ให้มันเห็นหลายๆมุมหน่อย ยังกลัวอยู่เนาะ ยังกลัวอยู่เนาะ เท่เลยน้องคนนี้ เท่เลย อ้าว พอแล้ว